ชายหนุ่มยากจนยืนอยู่กลางสายฝนร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหนาวเหน็บ เสื้อผ้าของเขาเปียกโชกน้ำฝนเย็นเยียบไหลซึมลงตามผิวหนัง เขามองไปยังหญิงสาวตรงหน้าหญิงสาวที่เคยเป็นรักแท้ของเขา เธอกำลังยืนอยู่ใต้ร่มคันใหญ่ข้างกายเธอคือชายคนใหม่ ชายคนนั้นสวมสูทราคาแพงท่าทางภูมิฐานและสง่างาม เธอเอื้อมมือไปจับแขนชายคนนั้นดวงตาเต็มไปด้วยความหลงไหล ขอโทษนะ ฉันต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย หัวใจของชายหนุ่มเหมือนถูกฉีกกระชากเขารู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างกำลังจมดิ่งลงสู่ความมืด ฝ่ามือของเขากำแน่นจนเล็บจิกลงในเนื้อฝนยังคงตกหนักน้ำจึงนองไปทั่วพื้น เธอเดินจากไปไม่หันกลับมามองแม้แต่น้อย เสียงฝีเท้าของเธอค่อยๆเลือนหายไปทิ้งเขาไว้เพียงลำพังท่ามกลางสายฝน ดวงตาของเขาสั่นระริกด้วยความเจ็บปวดแต่ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นในหัวของเขาราวกับเสียงจากอีกโลกหนึ่ง ระบบความร่ำรวยเปิดใช้งานแล้ว ทุกสิ่งรอบตัวเขาหยุดนิ่งลมหายใจของเขาขาดห้วง เสียงนั้นดังก้องในจิตใจชัดเจนและทรงพลัง ขอแสดงความยินดีผู้ใช้งานได้รับยอดเงินเริ่มต้นหนึ่งร้อยล้านบาท ดวงตาของเขาเบิกกว้างร่างกายของเขาเริ่มสั่นสะท้านอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความหนาวเหน็บ เขาก้มลงมองฝ่ามือของตนเองนิ้วมือของเขาสั่นเล็กน้อย นี่มัน เรื่องจริงเหรอ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้งยืนยันข้อมูลยอดเงินเข้าสู่บัญชีแล้ว เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแอปพลิเคชันธนาคาร ตัวเลขตรงหน้าทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ บาทอยู่ในบัญชีของเขาจริงๆ เสียงฝนยังคงตกกระทบพื้นถนนแต่ตอนนี้โลกของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นิ้วมือของเขาเลื่อนสัมผัสไปบนหน้าจอโทรศัพท์ดวงตายังจ้องมองยอดเงินจำนวนมหาศาลนั้นไม่วางตา ลมหายใจของเขาหนักขึ้นหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก นี่คือความจริง ความหนาวเหน็บจากสายฝนพลันมลายหายไปถูกแทนที่ด้วยคลื่นแห่งความตื่นเต้นและความตกตะลึง ริมฝีปากของเขาค่อยๆยกขึ้นเป็นรอยยิ้มมุมปากแววตาเปล่งประกายขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังหญิงสาวที่ทอดทิ้งเขากำลังจะก้าวขึ้นรถคันหรู ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นสายตาแน่วแน่มือข้างหนึ่งกำโทรศัพท์แน่นราวกับกำชะตาของตัวเองไว้ในกำมือ เขาสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวเดินไปข้างหน้า เดี๋ยว เสียงของเขาเยือกเย็นเรียบนิ่งแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน หญิงสาวหยุดชะงักหันกลับมามองเขาด้วยความแปลกใจ อะไรเธอถามเสียงของเธอยังคงแฝงไปด้วยความเฉยชา เขาก้าวเข้าไปใกล้ดวงตาจ้องมองเธอนิ่งไม่กระพริบ เธอแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะเลือกเขา เธอขมวดคิ้วมองชายหนุ่มตรงหน้าด้วยสายตาประหลาดใจก่อนจะหัวเราะเบาๆทำไมเสียใจเหรออย่าบอกนะว่ายังคิดว่าฉันจะกลับไปหานาย เธอส่ายหน้าหยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจก่อนจะหันหลังเตรียมก้าวขึ้นรถ แต่ก่อนที่เธอจะเปิดประตูเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากโทรศัพท์ของเธอ ติ้ง เธอขมวดคิ้วก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหน้าจอสว่างขึ้นพร้อมกับข้อความแจ้งเตือนของธนาคาร เธอเบิกตากว้างท่าทางตกตะลึง ผู้ใช้บัญชีนี้เพิ่งได้รับเงินโอนเข้าสิบล้านบาท เธอเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาสั่นไหวมองชายหนุ่มตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา เขายิ้มรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มเดิมอีกต่อไป ก็แค่ของขวัญอำลาเขากล่าวเสียงเรียบก่อนจะหันหลังเดินจากไป ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องแต่สำหรับเขาไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นเปียกน้ำเป็นจังหวะสม่ำเสมอ หญิงสาวยังคงยืนนิ่งดวงตาสั่นระริกมองหน้าจอโทรศัพท์สลับกับแผ่นหลังของเขาที่ค่อยๆห่างออกไป เธอกำเงินสิบล้านไว้แน่นปากสั่นเล็กน้อยราวกับอยากจะพูดบางอย่างแต่ไม่มีคำไหนเล็ดลอดออกมา ชายหนุ่มเดินต่อไปโดยไม่หันกลับมาอีกเลยหัวใจของเขานิ่งสงบอย่างประหลาด แต่ในขณะเดียวกันเปลวไฟบางอย่างกำลังลุกโชนขึ้นภายใน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้งในหัวของเขา ขอแสดงความยินดีผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงฟังก์ชันใหม่ซื้อคืนทุกสิ่งที่เคยเสียไป เขารีตาลงมุมปากยกขึ้นเล็กน้อย ซื้อคืนงั้นเหรอ ปลายนิ้วแตะไปบนหน้าจอโทรศัพท์รายละเอียดของฟังก์ชันใหม่ปรากฏขึ้น สามารถใช้เงินเพื่อย้อนคืนทุกสิ่งที่เคยสูญเสียหรือทำให้ผู้ที่เคยดูถูกต้องจ่ายคืนเป็นร้อยเท่า เสียงฝนยังคงตกกระทบพื้นท้องฟ้ามืดครึ้มแต่ในใจของเขาช่างสว่างไสว เขาจะเริ่มจากใครก่อนดี ชายหนุ่มกวาดสายตามองไปรอบตัวภาพความทรงจำเก่าๆไหลเข้ามาในหัว ภาพของเพื่อนที่เคยหัวเราะเยาะเมื่อเขาล้มเหลว ภาพของเจ้านายที่เคยดูถูกบอกว่าเขาไม่มีวันประสบความสำเร็จ ภาพของครอบครัวแฟนเก่าที่เคยมองเขาด้วยสายตารังเกียจ เขาสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนที่ปลายนิ้วจะกดเลือกเป้าหมายแรกในระบบ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง ยืนยันการใช้งานเป้าหมายอดีตเจ้านาย ริมฝีปากของเขายกยิ้มเย็นชา เกมแห่งการแก้แค้นเริ่มต้นขึ้นแล้ว เสียงแจ้งเตือนจากระบบยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเขา กำลังดำเนินการเป้าหมายอดีตเจ้านาย ชายหนุ่มก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจดวงตาทอประกายเยือกเย็น ความทรงจำเกี่ยวกับอดีตเจ้านายของเขาผุดขึ้นมาในหัวชายวัยกลางคนที่เคยยืนอยู่หลังโต๊ะทำงานหรูหรามองเขาด้วยสายตาดูแคลน นายมันก็แค่ขยะ คนอย่างนายไม่มีวันก้าวขึ้นมาจากความล้มเหลวได้ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยจากวันนั้นยังคงดังก้องในหูของเขาแต่วันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป โทรศัพท์ในมือของเขาสั่นเบาๆคำสั่งได้รับการอนุมัติกำลังดำเนินการยึดกิจการ Sinis Corporation เขาหยุดยืนใต้ป้ายไฟขนาดใหญ่ที่ส่องสว่างอยู่เหนือศีรษะ บริษัทที่เขาเคยเป็นเพียงพนักงานตัวเล็กๆและถูกเหยียบย่ำซ้ำและซ้ำเล่า ดวงตาของเขาจ้องมองมันนิ่งรอคอยเสียงแจ้งเตือนถัดไป ยืนยันการเข้าซื้อกิจการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นได้ถูกโอนเข้าบัญชีของคุณแล้ว ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวเข้าไปในตึกด้วยท่าทางสง่างาม พนักงานหลายคนที่เคยรู้จักเขาหันมามองด้วยความตกตะลึงกระซิบกระซาบกันเบาๆนั่นมัน หมอนั่นไม่ใช่เหรอ เป็นไปได้ไงหมอนั่นเคยโดนไล่ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ เขาไม่สนใจเสียงซุบซิบเหล่านั้นและเดินตรงไปยังห้องทำงานของเจ้านายเก่า ประตูถูกผลักเปิดออกอย่างแรงภายในห้องหรูหราชายวัยกลางคนที่เคยเป็นเจ้าของบริษัทกำลังนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและไม่พอใจ นายเป็นใครกันเข้ามาที่นี่ทำไม ชายหนุ่มแสยยิ้มเล็กน้อยก่อนจะวางเอกสารลงบนโต๊ะด้วยเสียงดัง ฉันคือเจ้าของที่นี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อดีตเจ้านายเบิกตากว้างหยิบเอกสารขึ้นมาดูด้วยมือสั่นเทา ตัวอักษรบนกระดาษยืนยันทุกอย่างอย่างชัดเจนบริษัทแห่งนี้ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป สีหน้าของชายวัยกลางคนซีดเผือดร่างกายสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ ไม่นะนี่มันเรื่องตลกใช่ไหม ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆก่อนจะโน้มตัวเข้าไปใกล้กระซิบข้างหูเขาด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ใครบอกล่ะ ว่าฉันไม่มีวันก้าวขึ้นมาจากความล้มเหลว อดีตเจ้านายตัวสั่นดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เกมของเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ชายหนุ่มจ้องมองใบหน้าซีดเผือดของอดีตเจ้านายด้วยแววตาเย็นชา ริมฝีปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆดวงตาฉายแววเหนือกว่า เป็นไปไม่ได้ฉันเป็นเจ้าของที่นี่ นายจะมายึดมันไปได้ยังไง เสียงของชายวัยกลางคนสั่นเครือมือของเขากำเอกสารแน่นราวกับหวังว่ามันจะเปลี่ยนแปลงความจริงได้ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นกดเปิดบางอย่างบนหน้าจอ ทันใดนั้นจอทีวีขนาดใหญ่ในห้องทำงานก็สว่างขึ้นภาพข่าวด่วนปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ข่าวด่วนถูกซื้อกิจการโดยนักลงทุนปริศนาเจ้าของเก่าถูกบีบให้ออกจากตำแหน่ง ดวงตาของอดีตเจ้านายเบิกกว้างหยาดเหงื่อไหลซึมจากหน้าผาก เสียงของนักข่าวยังคงดังต่อเนื่องรายงานถึงข้อตกลงการซื้อขายที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ไม่ไม่มีทาง ชายวัยกลางคนลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้แต่ขากลับอ่อนแรงจนเซถอยหลัง ชายหนุ่มก้าวเข้าไปใกล้ดวงตาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่าย นายดูถูกฉันมาตลอดแต่วันนี้ฉันมาทวงคืนทุกอย่าง เสียงของเขาเรียบเย็นแต่มันเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้อีกฝ่ายหายใจไม่ออก อดีตเจ้านายทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ใบหน้าขาวซีดมือสั่นเทาจนเอกสารเกือบหล่นจากมือ ฉัน ฉันยอมแล้วได้โปรดอย่าทำอะไรฉันเลย ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆพลางล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าก่อนจะหยิบเช็คออกมาแผ่นหนึ่ง เขาวางมันลงตรงหน้า ฉันจะใจดีให้โอกาสนายเป็นครั้งสุดท้าย อดีตเจ้านายมองเช็คตรงหน้าดวงตาสั่นระริก เช็คจำนวน นี่มัน เงินก้อนสุดท้ายที่นายจะได้รับจากบริษัทนี้ ชายหนุ่มพูดเรียบๆ ออกไปซะ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ ร่างของชายวัยกลางคนสั่นสะท้านไปทั้งตัวเขากำเช็คแน่นกัดฟันแน่นก่อนจะลุกขึ้นยืนด้วยขาที่อ่อนแรง เขามองชายหนุ่มตรงหน้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะกัดฟันแน่นและหันหลังเดินออกจากห้องไป เสียงประตูปิดลงอย่างแรง ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึกมองไปรอบๆห้องทำงานที่เคยเป็นของอดีตเจ้านาย แต่นับจากนี้มันคืออาณาจักรของเขา เสียงแจ้งเตือนจากระบบดังขึ้นอีกครั้ง ขอแสดงความยินดีภารกิจ ซื้อคืนศักดิ์ศรี เสร็จสิ้นได้รับรางวัลเพิ่มเติม ห้าสิบล้านบาท ชายหนุ่มแสยะยิ้ม และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเกมนี้เท่านั้น ชายหนุ่มนั่งลงบนเก้าอี้หนังตัวใหญ่แผ่นหลังเอนพิงพนักพิงอย่างสบาย ปลายนิ้วของเขาเคาะเบาๆบนโต๊ะทำงานเสียงของมันดังเป็นจังหวะในห้องที่เงียบสงัด รางวัลจากระบบโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วตัวเลขในบัญชีของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ เขาเหยียดยิ้มก่อนจะกวาดสายตามองรอบๆห้อง โต๊ะไม้สักราคาแพงชั้นวางหนังสือที่เต็มไปด้วยตำราเกี่ยวกับธุรกิจและการลงทุน บรรยากาศที่เคยเป็นของอดีตเจ้านายตอนนี้เป็นของเขาแล้ว เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้งในหัว ระบบปลดล็อกภารกิจใหม่ บทขยี้อดีตเพื่อน แววตาของเขาเปล่งประกายขึ้นมาทันที อดีตเพื่อน ภาพความทรงจำผุดขึ้นในหัวชายสองสามคนที่เคยหัวเราะเยาะเขาเมื่อเขาล้มเหลว พวกเขาเคยเป็นเพื่อนของเขาในมหาวิทยาลัยเคยนั่งกินข้าวด้วยกันเคยพูดคุยเรื่องอนาคตด้วยกัน แต่เมื่อเขาตกต่ำพวกมันกลับหันหลังให้หัวเราะเยาะรังเกียจเหยียดหยาม คนอย่างแกไม่มีวันสำเร็จหรอก เลิกฝันเถอะว่าถังแตกขนาดนี้อย่าคิดว่าจะไล่ตามพวกฉันทัน เสียงพวกมันยังคงดังก้องในหัวของเขา ชายหนุ่มกระตุกยิ้มพลางเปิดโทรศัพท์กดค้นหาข้อมูลของอดีตเพื่อนแต่ละคน กำลังวิเคราะห์ข้อมูล หน้าจอโชว์ข้อมูลครบถ้วน ชายคนหนึ่งเปิดร้านอาหารแต่กำลังประสบปัญหาหนี้สิน อีกคนเปิดบริษัทเล็กๆแต่กำลังใกล้ล้มละลาย ส่วนคนสุดท้ายเพิ่งกู้เงินก้อนใหญ่เพื่อขยายธุรกิจโดยไม่รู้เลยว่ากำลังจะเดินเข้าสู่หายนะ เขาหัวเราะเบาๆ ถึงเวลาทวงคืนแล้ว ปลายนิ้วแตะลงบนหน้าจอ เลือกเป้าหมายแรก ร้านอาหารของอดีตเพื่อน เริ่มต้นแผนการยึดกิจการ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น ดำเนินการซื้อกิจการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ระหว่างเจรจากับเจ้าหนี้ของเป้าหมาย ชายหนุ่มเอนหลังมองหน้าจออย่างใจเย็น เขาจะรอดูว่าอดีตเพื่อนจะทำหน้าแบบไหน เมื่อวันหนึ่งทุกอย่างที่มันเคยมีกลายเป็นของเขาแทน เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง การเจรจาสำเร็จคุณได้รับหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านอาหาร Fusion Delight ชายหนุ่มกระตุกยิ้มดวงตาของเขาฉายแววเย็นชา ร้านอาหารกึ่งหรูที่อดีตเพื่อนของเขาลงทุนสร้างมาด้วยความภาคภูมิใจ ครั้งหนึ่งเพื่อนคนนั้นเคยพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย คนอย่างแกไม่มีปัญญาทำธุรกิจหรอกดูฉันให้ดีอนาคตฉันต้องไปได้ไกลกว่าแกแน่นอน วันนี้เขาอยากจะเห็นว่าเมื่อความจริงกระแทกเข้าหน้ามันจะมีสีหน้าแบบไหน ชายหนุ่มลุกขึ้นจากเก้าอี้ปลดกระดุมสูทออกหนึ่งเม็ดก่อนจะเดินออกจากห้องทำงานไป เป้าหมายต่อไปร้านฟิวชั่น ดีไลท์ หนึ่งชั่วโมงต่อมา เขาก้าวลงจากรถสปอร์ตคันหรูมองไปรอบๆร้านอาหารตั้งอยู่ในย่านที่เคยคึกคักแต่บรรยากาศกลับดูซบเซาโต๊ะว่างเกือบครึ่งร้านมีพนักงานเดินไปมาอย่างอ่อนล้า ที่มุมหนึ่งของร้านอดีตเพื่อนของเขากำลังนั่งคุยกับนักลงทุนคนหนึ่งท่าทางร้อนรนเหงื่อซึมเต็มหน้าผาก ชายหนุ่มก้าวเดินเข้าไปอย่างสง่างามทุกย่างก้าวของเขาแผ่แรงกดดันจนคนรอบข้างหันมามอง อดีตเพื่อนเงยหน้าขึ้นทันที
Восемьдесят процентов. Восемьдесят процентов Fusion делает. Fusion делает. Сто ноль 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 ноль. Сорок девять процентов. Восемьдесят процентов. Восемьдесят процентов Fusion делает. Fusion делает. Сто ноль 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 ноль. Сорок девять процентов.